พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุโกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟระเบิดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุโกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟระเบิดตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยทรงรับผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์รวมทั้งพระราชทานให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์และโรงครัวพระราชทานให้การช่วยเหลือมอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนผู้ประสบเหตุยังความปลื้มปปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ประสบภัยและญาติอย่างหาที่สุดมิได้
ในส่วนของรัฐบาลค่ะได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ทุกกระทรวงและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ค่ะ เพื่อร่วมกันบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบและฟื้นฟูให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติให้ได้ในเร็ววันค่ะ อีกทั้งให้ได้รับสวัสดิการตามสิทธิ์การเยียวยาตามกฎหมายอย่างเต็มที่และรวดเร็วด้วยค่ะ